มันไส้นกแสก มันไส้เหลือเกิน เอาขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมา โอ้โห บอกแล้วมันต้องมีตัว นะนกแสกพาเพลินโอ้โหดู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  นี่ดูนกแสกพาเพลินโอ้โห บอกแล้วมันต้องมีตัวนะนะนะกับของอย่างนี้นะนกกับนกแสกพาเพลินนะนะ เนี่ยบอกแล้วมันต้องมีตัว นี่เล็กใหญ่ไม่ว่ากัน นะ โอ้ยนี่นะนะดูดูดูมีคนร้องมีคนร้องอย่าร้องดิ นะจ๊อกปากปากขึ้นตรงนั้นนะนั่นนะ นั่นนะ นี่นะครับนกแสกพาเพลินดู โดนนะสบายไป ใหญ่ใหญ่นะอ่ะ นี่นะครับนกแสกพาเพลินนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลยนะครับนี่โอ้โห โดนสบายเลย มันไส้มากอย่าเพิ่งได้ถ่ายภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนะฝากผลงานด้วยนะครับ